บ่ต้องใช้ไมค์ดอกเนาะ <laughs> เอาก็ดีซั่น โอ้ย ขี้คร้านเฮ็ดวะ เอาจั่งซี้ละ บ่พอสิส่ำใดดอก มาพอส่ำนั้นแหละ สิหาจริงหาจังนี่ยากอยู่ดอก <laughs> ที่เอาจริงเอาจังแท้ๆ มันต้องมีการมาสวดมนต์แลงนำ มาภาวนานำ มาฟังธรรมนำ มาได้อดเอา มาได้หลายๆ อย่างนั่นแหละ ส่ำหนึ่ง บ่ได้เข้าใจง่ายๆ ดอก <coughs> การปลีกตัวออกมาจากเวียกงานการสร้างทางบ้านได้ เป็นการฝึกหัดตัวเองในการปล่อยวางเด้ บ่แม่นเด้ว่าบ่แม่นการฝึกหัด แต่คิดว่าเจ้าของเข้าใจอยู่ บ่ไปก็ได้ดอก มันอยู่ที่ใจ แต่ว่ากายเจ้าของยังไปเห็นผัว เห็นเมีย เห็นลูก เห็นหลาน เห็นสมบัติพัสถานสิ่งนั้น สิ่งนั้น สิ่งนั้นอยู่นั่นน่ะ ถ้าบ่ฝึกออกมาจากการได้เห็น ได้ยิน ได้ฟังหยังต่างๆ ยากคือหยังนี่ แค่เขาเข้าใจอยู่ดอก มันอยู่ที่ใจเฮา เฮาบ่ยึดเนาะ บ่แม่นเลย สิบอกให้ มันต้องฝึกหัดออกมา ออกมาเรื่อยๆ มันจั่งสิรู้จักวิธีจาก ออกมาอีหลีแล้ว สมมุติว่าสิจากกันออกมาอีหลีแล้ว มันสิมีความรู้สึกอาลัยอาวรณ์กันเด้ ห่วงทรัพย์สมบัติอันนั้นนี่บ่ทันแล้ว เฮือนก็บ่ทันได้กวาดแล้วอยู่ เสื้อผ้าก็บ่ทันเก็บ นั่นก็บ่ทันซัก ผักนางอ่างหญ้าต่างๆ ก็บ่ทันเฮ็ด เนี่ย มันสิสัมพันธ์ มันสิดึงผูกพันไว้เบิด ถ้าบ่ฝึกหัดออกมาด้วยเอากายออก บ่ซั้นเอิ้นว่ากายวิเวกบ่ จั่งสิได้จิตวิเวก อันนั้นสิเข้าใจว่าจิตวิเวกบ่ สิเข้าไปอยู่ในหั่น เดี๋ยวผู้นั้นก็มาเว้า เดี๋ยวผู้นี้ก็มาคุย เดี๋ยวผู้นั้นก็มาถาม ต้องตอบเขา ก็เป็นจั่งซั้น ถ้าบ่มีการฝึกเอาร่างกายของเจ้าของออกมานำ ยากอยู่เด้อ ว่าเข้าใจเบิด บ่มีทาง เข้าใจซื่อๆ อันนั้น เข้าใจแค่เป็นความจำซื่อๆ ว่าต้องเฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดแบบนั้น แบบนั้นซื่อๆ แต่ว่าของจริงแล้วมันสิออกมาได้บ่ล่ะเนาะ ของจริงแล้วมันบ่แม่นง่ายเด้อ การสิย่างออกจากคนที่รักนี่บ่แม่นธรรมดา ย่างออกมาแบบบ่มีความผูกพันนี่ โอ้ มันต้องฝึกหัดตัด ฝึกหัดการปล่อยวาง ฝึกหัดการฝืนความรู้สึกตัวเองที่มันเคยมีมาก่อนเด้ <coughs> ฝืนความรู้สึกตัวเอง ที่มีความรัก ความผูกพัน ความเป็นห่วง ความอาลัยกับผู้นั้นผู้นี้ หูย ธรรมดาบ่ ถ้าบ่เอาโตออกมาแล้วนี่ เอาแต่ใจออกมา บ่ มันยากคือหยังนี่ บ่ได้ เว้าบอกเลยว่าบ่ได้ นั่นแหละจั่งว่า บ่ซั้นเขาเจ้าสิฝึกหัดตัวเองไปอยู่ที่เปลี่ยวบ่ หรือไปอยู่ที่สัปปายะ อยู่ที่เหมาะสม อยู่ที่สิ่งอันควร ต้องฝึกหัดตัวเอง ไผก็ดี อยู่ซื่อสิปึ๊ดออกไปเลย บ่มีทางก็แล้วกันนา ตั้งแต่มาส่ำนี้ ลูกผัวเมียก็ยังเว้าให้กันเว้งว้างเว้งว้างอยู่เนาะ แต่ออกมาดำวันพระเด้นี่ แค่นั้นแหละ จริงหรือบ่จริงก็เบิ่งเอาโลด เบิ่งความรู้สึกเจ้าของนั่นแหละ อย่าแย้ง อย่าเพิ่งแย้ง อย่าเพิ่ง ให้เอาความจริงของเจ้าของออกมาใส่โลดนา บัดนี้คำครหานินทาอิหยังต่างๆ สมมุติว่าเฮามาจั่งซี้ มาแต่มื้อหนึ่งก็พอแฮงแล้วเด้ อันครหานินทา ถ้าเฮาเข้าใจ ถ้าเฮาได้ยินได้ฟังได้ฝึกอยู่เรื่อยๆ บ่อยๆ แล้วเฮาสิเข้าใจในตัวเองดอก เขานินทาก็เป็นเรื่องของเขา ทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเนี่ย เฮาตั้งเอาไว้แล้วนี่ เราจะไม่ทำร้ายเบียดเบียนทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินนะ ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจของเฮาเป็นของบริสุทธิ์ล้วนๆ แล้ว เฮาตั้งใจมั่นคงมา สิมาทางนี้แล้ว มาก็คือมา ส่วนคนที่ว่าด่าเฮา บ่พอใจเฮา เอาเรื่องต่างๆ ไปติฉินนินทาเว้าพื้น และชักจูงผู้อื่นให้มีความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดขึ้นมาเว้า คือคนไทบ้านนั่นแหละ คิดว่าเห็นบ่ มันถิ่มผัว มันถิ่มเมีย มันถิ่มพ่อ ถิ่มแม่ ถิ่มลูก ถิ่มเต้า ถิ่มไฮ่ ถิ่มนา เขาบ่ได้รู้จักหยังเลยเด้นั่นน่ะ ถ้าว่าเจ้าของรู้แล้วต้องละออก สิ่งเหล่านี้ต้องละออก ถิ่มหรือบ่ถิ่มเจ้าของก็อยู่ในหั่นแหละ กูอยากถิ่มแม่งฮอดเบิดโลกพุ้นแล้ว บ่ได้ว่าแต่ถิ่มผู้นั้นแล้วเนาะ สิไปว่าถิ่มอีหยัง ถิ่มเบิดเลยพุ้นล่ะ <coughs> ทีนี้ถ้าเฮาเข้าใจในความรู้สึกของตัวเองแล้ว คือว่าเฮาอยากตัดขาดออกจากความรัก ความอาลัย ความผูกพันต่างๆ ตัดขาดออกจากความยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นในกามุปาทาน ความพอใจของเจ้าของเอง ซึ่งจะต้องฝืนเด้ จะต้องข่ม จะต้องฝึกหัดในตัวเอง ต้องมีความอดทนในการครหานินทาต่างๆ นั่นเป็นคำเขาเว้าของเขา นั่นเป็นความรู้สึกของเขาเองต่างหาก บ่แม่นความรู้สึกเฮา เฮาสินำเข้ามาให้มันเกิดความรู้สึกบ่พอใจเฮ็ดหยัง สังเกตเจ้าของดีๆ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เวลาเขาด่านี่ สูนขึ้นมานั่นแม่นหยัง นั่นแหละคือความยึดมั่นถือมั่นของตัวเอง ในกามุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นตัวเองในกามุปาทานแบบใด กูพอใจอย่างนี้ กูพอใจคนเว้าม่วนๆ กับกู กูพอใจคนย้องกู นั่นแหละ มันเลยผิดใจ ที่จริงแล้วมันเป็นกิเลสเจ้าของเด้นี่ บ่ได้แม่นกิเลสเขาเด้ เวลาเขาด่า เวลาเขาเว้าพื้น เวลาหลายอย่างที่เขาสั่งสมสุมเข้ามาหาตัวเฮาเอง ก็ถ้าเกิดว่าเฮาบ่รับเด้ มันก็เป็นสมบัติเขาเด้ มันเป็นของเขาเอง มันบ่ได้แม่นของเฮา ถ้าเฮานำเขามาคิดแล้วเกิดความรู้สึกบ่พอใจ เป็นของเฮา เป็นผู้มีส่วนแห่งบาปที่เขาคิดขึ้นจากเขาเอง เกิดขึ้นจากความรู้สึกของเขาเอง เจ้าของไปแบ่งเอาภาระนำเขาเฮ็ดหยัง กามุปาทาน ความยินดีพอใจ ความชอบใจ ชอบใจในเสียง อยากให้ฟังเขายกเขาย่อง เห็นบ่ นั่นแหละ นี่คือความยึดมั่นถือมั่นในกามุปาทานอีกนัยยะหนึ่ง ฟังไว้ดีๆโลด ยังไปแคร์ไผอยู่นี่ สิเว้าให้ฟังมาดู เหยียบปากแม่งไปโลดนะ ภาษาเฒ่าหัวหงอก เฒ่าโดมซื่อๆ มันสิจักโคตรพ่อโคตรแม่หยังก็ยังเคยเว้ามาดูๆ อยู่ เหยียบหัวมันมาเลย จักว่า พวกบ่จักเกิดจักตาย พวกเด็กน้อยเนาะ มันเด็กน้อยจ้ะ จังซั่นล่ะ เด็กน้อยเวลามันบ่ได้หยังถืกใจมันน่ะ มันสิยันดินทวนทวนขวดเนาะ ห่าลางคนกระโดดขึ้นก็เอาตัวเองกระแทกลงหั่น เฮากระทืบตำซ้ำโลด สิเป็นหยัง มันสิยากหยังหว่า และเป็นจั่งซั้น ของจริงอันนี้ บ่ได้เว้า นี่เว้างัดออกจากความรู้สึกของแต่ละคนละคนได้เลยนี่ คนที่ด่าเฮา คนที่อิจฉาริษยานินทาเฮา มันบ่ถืกใจเขาเด้ แต่ว่าเฮาสินำความสิ่งเหล่านั้นออกมา ให้มันถืกใจเฮาบ่ นี่คำว่ากามุปาทานนี่ ความพอใจ พอใจในเสียงที่จะสรรเสริญเท่านั้น นั่น มันยึดแล้ว เห็นบ่ล่ะ นี่แหละความรู้สึกมันออก ล้นออก กระวนกระวายในตัวเอง อยากไปอธิบาย ทิฏฐุปาทาน เมื่อมีกามุปาทานแล้วก็มีทิฏฐุปาทานขึ้นมาต่อ อยากไปอธิบายให้เขาเข้าใจว่าตัวเองทำถูก ว่าตัวเองน่ะทำดีแล้วเด้อ กูทำดีเด้นี่ กูทำประโยชน์สาธารณะ กูทำประโยชน์นั่น กูทำประโยชน์นี่ นั่น เห็นว่ามันยังอยากได้คำสรรเสริญ คิดเบิ่งกับของเองโลด เวลาเครียดคน เวลาบ่พอใจเขานั่นน่ะ แม่นหยัง เป็นหยังเอา ความรู้สึกของเจ้าของเวลาเฮาซังผู้อื่นก็คือกันนั่นแหละ สูนขึ้น มันบ่ได้ดังใจกู กูสิทำลายมึง กูสิเว้ามึงเสียหายชื่อเสียงกูก็เอา เสียหายชื่อเสียงก็เอา เสียหายนั่นเสียหายนี่ น้อมเข้ามา นี่ล่ะเอิ้นว่ากามุปาทาน เมื่อมีกามุปาทานแล้ว นี่คือมันสิเอาหน้าเดียว คนทั้งหลายนั่น เอาเฉพาะความชอบใจพอใจในคำสรรเสริญ เมื่อมีความพอใจในคำสรรเสริญแล้ว บุคคลผู้อื่นเฮ็ดบ่ถูกใจกิเลสเจ้าของนะ มีเหตุผลต่างๆ เข้ามาอ้าง เนี่ย ทิฏฐุปาทาน เมื่อมีทิฏฐุปาทานคือความคิดเห็นสารพัด แล้วก็สีลัพพตุปาทาน ติดตามมา ยกตัวอย่างของบุคคลนั้น บุคคลนั้น บุคคลนั้น ยกตัวอย่างวัดนั้น ยกตัวอย่าง หาเหตุผลต่างๆ เข้ามา เพื่อที่จะให้เขายินดีพอใจกับตน เพื่อที่จะให้เขาลงความคิดเห็นให้ตน นั่นแหละ อัตตวาทุปาทาน ยกตนขึ้นมา ย้านเขาว่าเจ้าของบ่ดี เข้าใจบ่ล่ะ อันนี้ละย้านเขาว่าเจ้าของบ่ดี จะให้เขาว่าดีนั่นเอง ถ้ามาติดหมู่นี้เนี่ยจ้างก็บ่มีทาง มันบ่แม่นแนวซื้อได้เด้พระนิพพาน พระนิพพานมันต้องละเบิดทุกอย่างเด้ ละอารมณ์ความรู้สึกพอใจของเจ้าของตัวเดียวนี่ขาดเบิด บ่ต้องไปเฮ็ดหยังอื่นอีกก็ได้ ละอารมณ์ความรู้สึกตัวเดียวนี่ความพอใจตัวเดียว นั่นแหละ ตัณหาคือความอยาก อยากหยัง อยากให้เขาเว้าม่วนๆ อยากให้เขาย้อง นั่น เมื่อเขาบ่เว้าม่วน เมื่อเขาบ่เว้าย้อง ม่วนคือหยัง ม่วนคือถูกใจ ม่วนคือหยัง ก็ม่วนคือยึดมั่นถือมั่นในคำสรรเสริญนั่นเอง ม่วน นั่นแหละ ถิ่มให้เบิด ถ้าอยากได้ธรรมแท้นั่น ต้องน้อมเข้ามาหาความรู้สึกตัวเอง เขานินทาก็เป็นสมบัติของเขา เป็นความรู้สึกของเขา เป็นภพของเขา เป็นภพของเขาต่างหาก เฮาสิไปนำเอาของเขามาใส่ของเจ้าของเฮ็ดหยัง มาเกิดเป็นภพเป็นชาติ เป็นนิรยคติภพเฮ็ดหยัง ความโกรธเป็นนิรยคติภพ หมายถึงนรก อารมณ์ความรู้สึกเจ้าของนั่นแหละ นิรยคติภพ มันเป็นจั่งซั้น <coughs> นั่นแหละ ทุกคนพิจารณา สมมุติว่าคือเฮาฆ่างูนั่นแหละ เฮาตัดแต่หัวแต่คอมัน มันก็ตายเบิดโตนั่นแหละ บ่ต้องไปอิหยังมากมาย เข้าใจบ่ล่ะ คำว่าบ่ต้องมีเหตุ ถ้าคนสิปล่อยวางซะอย่าง สิไปหาเหตุผลอิหยังมาอ้างหยัง จะอ้างมาอิหยัง เหตุนั่นแหละจั่งมีผล บ่ต้องไปหาเหตุผลเลย บ่ต้องไปเว้า เนี่ย หยุดความคิดตัวนี้ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยจบเลย ดับ นักบ่ล่ะ ดับความคิดนั่นแหละ สิไปดับหยังอีก เพราะว่าความคิดนั่นแหละมันจึงมีเหตุ เพราะว่ามันมีเหตุแล้วมันจึงมีผลเด้ซั่น ถืกใจไผบ่ถืกใจไผก็ซ่างตั๊ว นี่เฮาตั้งไว้แล้วนี่ เฮาบ่ทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ มโนกรรมนี่ บ่มี นั่นแหละ ความคิดอันใดในมโนกรรมทั้งหลาย หรือเอิ้นว่ามโนกรรม ในความคิดทั้งหลายที่ไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์ ความคิดอันนั้นถูกตัดลงแล้ว ไม่มีวิบากกรรม ไม่มีผู้รับกรรม ไม่มีผู้กระทำกรรม เพราะว่าเฮาตัดทางใจเฮานี่ต่างหากล่ะ เนาะ ยายน้อย พอ เอายายน้อยผู้เดียวก็พอนะกูนี่ <laughs>